ก็เรื่องปฏิบัติสมาธิต่อเนื่องครับว่า
เดี๋ยวคำถามเมื่อกี้ขาดอีกนิดหนึ่ง ว่า
พุทโธครับ
โยมท่องอะไรในใจไปด้วยจะเป็นพุทโธหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแค่นั้นเอง ประเด็นคือถ้าพระเจ้าเคยสอนเราก็จะทำ แต่เนื่องจากพระเจ้าไม่เคยสอนสักพระสูตรหนึ่งตลอดชีวิตเลย ถ้าโยมคิดว่าโยมเคยเจอพระสูตรที่สอนอันนี้เอามาให้อาตมาดู เพราะว่าเสิร์ชหาแล้วไม่มี เพราะเรามีโปรแกรมในการเสิร์ชพระไตรปิฎกเนี่ย พระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยบาลีสยามรัฐเนี่ย มี25ล้านตัวอักษร มีพุทธวจนะอยู่ประมาณ10กว่าล้านตัวอักษร เราเช็คหมด ดังนั้นพระสูตรที่สอนให้ทำบริกรรมไม่มีเลย เราก็ไม่ทราบว่าใครคิดขึ้นเราก็ไม่ปฏิบัติตามเพราะเราศรัทธาพระพุทธเจ้าเราอยากจะปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอน เราไม่ได้มาปฏิบัติตามคนใดคนหนึ่งสอนนะ สาวกท่านใดก็ตามเป็นเพียงผู้ฟังไม่ใช่ผู้บัญญัติ คนบัญญัติมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้า เราต้องไม่เอา คำที่สาวกแต่งใหม่มาเทียบชั้นกับพระพุทธเจ้า มันคนละระดับกันไม่ได้นะสาวกแปลว่าผู้ฟังพระเจ้าคือคนบัญญัติธรรมและวินัยคำสอนทั้งหมด และคำสอนทั้งหมดพระเจ้าบอกว่าบริบูรณ์และบริสุทธิ์ ดีแล้วสิ้นเชิง บริบูรณ์คือไม่ยิ่งไม่หย่อนคือไม่ล้น ไม่ขาดแม้แต่พยัญชนะเดียว บริสุทธิ์ก็คือที่พูดมาทั้ง45ปี นับตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพานนั้นบริสุทธิ์หมด ไม่ต้องการผู้รู้ใดๆในโลกมาเสริมความเห็นผู้เจ้าโอ้ผู้เจ้าลืมสอนคำบริกรรมเอาไว้ลืมสอนเรื่องนี้ไว้ไม่มี นะผู้เจ้าตกหล่นไม่ได้ถ้าตกหล่นไม่ใช่พระพุทธเจ้า ผู้เจ้าไม่มีการตกหล่นนะในคำสอนบริบูรณ์ดังนั้นถ้าเราเชื่อพระเจ้าก็วางความเห็นคนอื่นลงแค่นั้นเอง แล้วเราก็เดินตามพระเจ้า พระเจ้าสอนภิกขุเป็นยังไง ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออกมีไหมคำบริกรรมสักคำมีไหมไม่มีตรัสแค่นี้อานาปานสติ อานาปานสติ30กว่าพระสูตรทั้งชีวิตตรัสไว้รวมแล้วอยู่ในเล่มนี้ ไม่เคยเจอเรื่องคำบริกรรมเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเสิร์ชหาพระสูตรอื่นทั้งพระไตรปิฎกก็ไม่เจอ นะไม่มี เพราะนั้นให้เรามั่นใจได้ด้วยตนเองไปเสิร์ชเองก็ได้เรา ทำแอปพลิเคชันแจกให้พวกเราแอปพลิเคชันตัวนี้นะอีติปิฎกะ เนี่ย ตัวนี้นะคีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปนี่ประกอบด้วยพระไตรปิฎก 4-5 ตู้ อยู่ในนี้หมด เวลาโยมกดขึ้นมาเนี่ยปั้งขึ้นมา ก็จะมีพระไตรปิฎกนะ ให้เราเลือกเลย โยมจะเลือกฉบับหลวงภาษาไทยนะ ที่เสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2500 หรือฉบับสยามรัฐปี 2538 ฉบับสยามรัฐปี 2470 พุทธวจนะปิฎกนะ33 เล่มซึ่งตอนนี้บรรจุเล่ม 11 ไว้ให้ ฉบับมหามงกุฎราชวิทยาลัยฉบับมหาจุฬา นะฉบับมหาจุฬารุ่นที่2นะซึ่ง ก็เหมือนกันแต่ ระบบการจัดเรียงหน้าวรรคตอนต่างกันแค่นั้น นะเนี่ยต่างๆเนี่ยเรามีไว้ให้หมด ให้ข้อมูลหมดให้เสิร์ชสืบค้นเองได้ นะ ดังนั้น เราจะเดินตามพระผู้มีพระภาคอย่างที่พระองค์บอกว่าอริยบุคคลเนี่ย แม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนเขาก็จะก้าวตามไม่มีข้อสงสัยเลยเขาไม่เชื่อว่าผู้เจ้าก้าวผิด และไม่เชื่อว่าคนอื่นจะเก่งกว่าผู้เจ้า นะมามีความเห็นเสริมเพิ่มเติมในเรื่องการภาวนาไม่มีผู้เจ้าสมบูรณ์แล้ว บริบูรณ์แล้วนะ สืบค้นได้ทุกเรื่องนะโยมต้องการสืบค้นอะไร มันก็จะใส่ประวัติการสืบค้นให้เราหมดอยู่เล่มหน้าข้ออะไรก็จะระบุออกมาหมด นะ วันนี้ไม่ยากไม่มีใครปกปิดข้อมูลเรา พวกเราเข้าถึงข้อมูลจริงข้อมูลที่สืบทอดมา 2,000 กว่าปีได้ นะ เพราะพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยโยม มาจาก พระไตรปิฎกเนี่ยฉบับภาษาไทยหลายๆสำนักเนี่ย เอามาจากฉบับสยามรัฐสมัยรัชกาลที่5สมัยรัชกาลที่5เนี่ยเอามาจากบาลีอักษรขอม ในสมัยรัชกาลที่1ปี2331ซึ่งรัชกาลที่1เป็นผู้ดำริธรรม นิมนต์ภิกขุมา200กว่ารูปทั่วประเทศ นะ มานั่งลอกพระไตรปิฎกซึ่งรัชกาลที่1ยืมจากลาวและรามัญมา200กว่ารูปนี้ใช้เวลา5เดือนลอกพระไตรปิฎกเสร็จ หลักฐานนี้ตกถึงร.5 รัชกาลที่5นิมนต์ภิกขุมา100กว่ารูปมาประชุมกันที่วัดพระแก้ว มาเปลี่ยนจากอักขระขอมาเป็นอักขระสยาม ใช้เวลา5ปี ตั้งแต่ปี2431ถึง2436ฉบับนี้ก็ยังมีอยู่ที่วัดอาตมาก็มีนะ ตั้งแต่สมัยร.5และพระไตรปิฎกในภาษาไทยปัจจุบันก็นำตัวของร.5เนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทย ในสมัยร.5จะเป็นลักษณะของภาษาไทยแบบคาราโอเกะ เป็นบาลีเช่นเอกังสมายังพุทโธภควาปานาติปาตาเวรมณีอย่างเงี้ยนะ เราก็ยังแปลไม่ออกว่าแปลว่าอะไร จึงต้องมีการแปลเป็นภาษาไทยครั้งหนึ่งสมัยยุครัชกาลที่ 7-8 และทำเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2500 เรียกฉบับภาษาไทยปี 2500 นะ จากนั้นก็มาเป็นฉบับหลวงปี 2514 ฉบับหลวงปี 2521 และ 2525 นะ นี่คือลำดับ พุทธวจนะที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ดังนั้นข้อมูลในหนังสือทั้งหมดเนี่ย ก็จะบอกเล่มหน้าข้อของฉบับสยามรัฐไว้ให้หมด จะไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำอธิบายมีแต่คำพระพุทธเจ้าเข้าใจไม่เข้าใจก็เพราะโยมอ่านคำพระเจ้า เข้าใจเท่าที่เข้าใจ อย่างเราอ่านศีลห้าเนี่ยเข้าใจไหมล่ะเราก็รักษากันอยู่ทั้งนั้นน่ะใช่ไหมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์เราก็เข้าใจ พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนที่พูดรู้เรื่องเข้าใจนะเพียงแต่หลักธรรมบางอย่างเนี่ยลุ่มลึก แต่อินทรีย์เราอ่อนเราก็เข้าใจยาก วิธีในการทำความเข้าใจคืออ่านบ่อยๆอ่านซ้ำๆและอ่านเยอะๆเมื่อพระสูตรเยอะพระสูตรนี้จะมาขยายความพระสูตรนี้พระสูตรโน้นจะมาขยายความพระสูตรนี้ขยายความกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ เราก็จะแตกฉานมากขึ้น ไม่ใช่เรื่องยากเกินวิสัยมนุษย์มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพ ในการรู้ธรรมะนี้ นะเป็นความสามารถของมนุษย์กับเทวดาโดยตรงเลย ต่ำกว่ามนุษย์รู้ธรรมะนี้ไม่ได้ นะ ดังนั้นก่อนเราตายเนี่ยเราควรจะได้รู้ธรรมะตรงนี้ นะ เชิญ
ครับ อยู่ในสมาธิอยู่เหมือนเดิมครับคือว่าถ้าไม่รู้ว่าอาการของ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานเนี่ยฌาน1 2 3 4เป็นอาการเป็นยังไงเราจะดูความก้าวหน้าในการปฏิบัติสมาธิอย่างไรครับ
ถ้าไม่รู้เนี่ยดูไม่ได้เลยโยมต้องรู้ก่อน ไม่งั้นมันจะจินตนาการมันจะมั่วมันจะเดา หน้าที่โยมคือไปอ่านพระสูตรที่พระเจ้าตรัสเรื่องสัมมาสมาธิ พระเจ้าจะตรัสบอกไว้หมดว่าปฐมฌานคืออะไรมีอาการยังไง อุปมาเหมือนอะไร สอนหมดเลยนะ ถ้านิวรณ์ห้าดับ นะหรืออกุศลสามอย่างดับการพยาบาทเบียดเบียนดับเนี่ย วิตกวิจารจะเกิดปิติจะเกิดสุขจะเกิดจิตจะตั้งมั่น นี้เรียกว่าปฐมฌานละ ถ้าเราระงับวิตกวิจารได้เหลือปิติเหลือสุขนี่เป็นทุติยฌาน สังเกตในสิ่งที่พระองค์ให้สังเกต สังเกตอะไรอกุศลดับไปจากใจไหม หรือนิวรณ์ห้าดับไปจากใจไหม แล้วมีวิตกวิจารปิติสุขไหมถ้ามีนั่นคือปฐมฌาน อย่าไปสังเกตนั่งสมาธิมีแสงสีม่วงสีแดงสีเหลืองวูบวาบนะ ทะลุขึ้นไปบนอากาศจมลงไปในดินเดี๋ยวเป็นยังมันเป็นอาการจิตรีบทิ้งกลับมารู้ลม อย่าไหลไปกับอารมณ์เพลิดเพลินไปไร้สาระไม่มีอะไร ถึงบอกว่าให้สังเกตในสิ่งที่ตถาคตทรงให้สังเกตอกุศลดับไหม ยังพยาบาทใครไหมคิดเบียดเบียนใครไหม นะ ยังอยากกินอาหารอร่อยอยากฟังเพลงเพราะเนี่ยเรื่องกามคุณอยู่ไหม อยู่รีบทิ้งรีบละถ้าหมดปุ๊บ มีวิตกวิจารใคร่ครวญในธรรมปิติสุขใช้ได้ละ ปฐมฌาน อย่างอื่นไปอ่านเอานะ ต่อไปเลย
ก่อนเดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนถูกไหมครับ
ไม่ผิด นะ
คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
ใช่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ ทำเลยก็ได้ นะ
ทำสมาธิเลยก็ได้
แต่ใครจะระลึกก็ไม่ผิดนะ
ครับ ครับ เห็นกายในกายเห็นจิตในจิตคืออย่างไรครับ
เห็นกายในกายเห็นจิตในจิตคืออย่างไร ที่อาตมาบอกเมื่อกี้ว่าที่ สาธยายพระสูตรมาว่าหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้สั้นรู้เนี่ยอันเนี้ยเห็นกายในกาย พงเรียกอาการอย่างนี้ว่า บอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ถ้าเราทำอย่างเนี้ยเรียกว่าเรากำลังเห็นกายในกาย ภิกขุนั้น ย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ละ และทำแค่นี้ไปได้จนถึงวิชาวิมุตติบริบูรณ์ปรินิพพานได้เลย ส่วนเห็นจิตในจิตนั้น พระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต ทำจิตให้ปราโมทย์หายใจเข้าหายใจออกทำจิตให้ ตั้งมั่นหายใจเข้าหายใจออกนะ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต นะ ทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อย หายใจเข้าหายใจออกมีบอกหมดทุกขั้นตอนเป็นอย่างเงี้ยเห็นจิตในจิต ถ้าเราทำอย่างเงี้ยพระองค์บอกว่า เราไม่กล่าวอานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นะถ้าเรารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อย อันเนี้ย เห็นจิตในจิต และพระองค์ก็บอกว่าการเห็นจิตในจิตเนี่ยก็คืออานาปานสตินั่นเอง ดังนั้นอานาปานสติเนี่ยเป็นสิ่งที่มีไม่ได้หรอกสำหรับผู้มีสติอันลืมหลง ดังนั้นถ้าคนรู้ลมหายใจแสดงว่า ไม่ใช่ผู้มีสติลืมหลง นะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ นะ
ครับทีนี้ในเรื่องของการทำบุญครับถ้าเราทำบุญเนี่ยคงหมายถึงการทำทาน ทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้หยาดน้ำก็คือกรวดน้ำนะทั้งเราและทั้งผู้ที่เราอยากจะอุทิศให้เนี่ยได้บุญไหมครับ ถ้าไม่ได้กรวดน้ำ
ก็ บุญสำเร็จที่เจตนาเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม พระผู้มีพระภาคไม่ได้ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งกรวดน้ำเป็นกรรม มีไหมไม่มี นะเราไม่เคยบัญญัติด้วยเรื่องนี้ นะเมื่อไม่เคยบัญญัติเราก็ไม่ได้ไปทำ เพราะเราศรัทธาเฉพาะพระพุทธเจ้า เราจะเดินตามพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเวลาเราทำเราก็ต้องรู้ว่าเรากำลังรักษากัลยาณวัตรของใคร ของพระผู้มีพระภาคไหม ส่วนใครอยากจะรักษากัลยาณวัตรของคนอื่นก็เรื่องของเขาไปอยู่ที่ศรัทธา ถ้าเขาศรัทธาคนบัญญัติสิ่งนั้นเขาก็ไปทำสิ่งนั้น แต่ถ้าเขาศรัทธาพระพุทธเจ้าเขาก็วางสิ่งนั้นแล้วก็บัญญัติแล้วก็ทรงไว้ซึ่งกัลยาณวัตรของพระผู้มีพระภาค ความเพียรของเราก็เพียรเพื่อพระพุทธเจ้า รักษาซึ่งข้อวัดของพระพุทธเจ้า ไม่งั้นศาสนาก็อันตรธาน เวลาโยมสอนลูกโยมจะสอนคำสอนผู้เจ้าหรือคำสอนปริพาชกล่ะ เราก็สอนคำสอนผู้เจ้าเราอยากให้ลูกเราปฏิบัติถูก เพราะเราก็อยากให้ลูกเรานับถือศาสนาพุทธนะเพราะเราเชื่อว่าผู้เจ้าตรัสรู้จริงมีคำสอนประเสริฐจริง แต่พอเราบอกอย่างนี้แต่เราไปสอนลูกเราให้รักษาข้อวัดของปริพาชกคนอื่น มันก็จะขัดกันเอง นะ ตัวเราก็จะงงเองลูกเราก็จะงง นะ ลูกเราก็ได้ธรรมะของคนอื่นไป นะ ดังนั้นเราก็แล้วแต่เราพิจารณากัน
คำถามต่อมาครับระฆังกับกลองเพล เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอย่างไรครับ
เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอย่างไรเหรอ เห็นเกี่ยวข้องอยู่พระสูตรหนึ่งเรื่องของกลองศึก ว่ากลองศึกของกษัตริย์ทัสสารหะชื่ออานากะนั้นมีอยู่ กลองอานากะนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ทัสสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองนั้น เมื่อทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้นความอันตรธานของคำของตถาคตจะมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ คือสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนเมสอนสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเนี่ย แล้วเราไปสนใจ ไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟังไปตั้งจิตพิจารณารู้ทั่วถึงไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน เนี่ยคือการเอาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองที่เป็นเนื้อไม้เดิม โยมเป็นอาจารย์ ยุคในอดีต 1,500 ปีโยมก็เสริมความเห็นเข้าไปอันหนึ่ง นะ อีก100 ปีก็อีกคนหนึ่งเสริมเข้าไปอีก100 ปีก็อีกคนหนึ่งเสริมเข้าไป 2,600 ปีโยมกี่ร้อยความเห็นนะ และจะจบที่ความเห็นใคร แล้วตกลงแล้วใครคือสุดยอดใครคือเจ้าของธรรมะ ใครคือผู้ผลิตธรรมะ แล้วถ้าโยมอยากจะหาเนื้อแท้ของธรรมะโยมจะหาจากใคร ก็ต้องพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเลยสาวกหรือใครนอกนั้นไม่ได้เลยนะ ก็ให้เราชัดเจนอย่างนี้
ครับ ถ้ามีอาชีพจำหน่าย เหล้าเบียร์ แล้วก็ยังเลิกไม่ได้จะมีวิธีแก้ยังไงครับ
ก็ ทำไปแต่ก็ให้ทำความดีเสริมไปด้วย ก็อย่างที่บอกอ่ะโยมไม่ได้ขายเหล้าเบียร์ตลอดกลางวันกลางคืน24 ชั่วโมงใช่ไหม อย่างเงี้ย โยมก็ทำความดีอย่างอื่นไปอานาปา รักษาศีล5ข้ออื่น ขายเหล้าเบียร์จำเป็นต้องฆ่าสัตว์ไหม ไม่จำเป็น ขายเหล้าเบียร์ต้องขโมยไหม ต้องประพฤติผิดในกามไหมต้องพูดโกหกไหมไม่จำเป็น ไม่จำเป็นก็รักษาสิ แล้วมีเวลานั่งสมาธิไหมล่ะ มีก็นั่งสิ ความดีอย่างอื่นมีต้องเยอะที่ให้ทำใช่ไหม และเป็นความดีอันเป็นอริยะ พอโยมทำมากขึ้นมากขึ้นความดีพวกเนี้ย เดี๋ยวใจมันไม่อยาก ขายเองแหละ และเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีอาชีพอื่นที่มันเป็นสัมมาอาชีวะ ที่มาทดแทนคนคนหนึ่งมันไม่ได้อยู่กับอาชีพนั้นไปตลอดชีวิตหรอก บางคนอาจจะอยู่ตลอดชีวิตบางคนเปลี่ยนเป็น10อาชีพ100อาชีพไม่แน่นอน อนิจจัง นะ เราก็ตั้งเหตุสมปรารถนา เหตุสมปรารถนาพระผู้มีพระภาคบัญญัติไว้5อย่าง 1. ศรัทธา 2. ศีล 3. สุตตะ 4. จาคะ 5 ปัญญา โยมมีศรัทธาในตถาคต มีศีล5มีสุตตะคือฟังคำของตถาคตอ่านคำตถาคตเสพคบคำตถาคต มีจาคะการเสียสละการแบ่งปัน วางจิตถูกต้องคือละความตนี มีปัญญาคือเห็นการเกิดดับ พอแล้วแค่นี้ เหตุสมปรารถนาจะมาเอง
ครับคำถามนี้คือเขาบอกว่าเขากำลังปฏิบัติเขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นการปฏิบัติมรรคแปดตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนแต่ก็ยังมีจิตที่เป็นห่วงคุณแม่คุณตา คำถามเขาคือว่าพระพุทธเจ้าให้ปล่อยวาง ใช่ไหมครับ
ปล่อยวาง ความห่วงหมดนะ ในพระสูตรอุบาสกผู้มีปัญญาปลอบโยนอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก นะ กำลังจะตายอยู่แล้ว ยังห่วงบุตรอยู่ไหม ยังห่วง ยังห่วงภรรยาอยู่ไหม พ่อแม่พี่น้องยังห่วงอยู่ไหมยังห่วง อุบาสกคนนี้ก็เลยบอกว่าถึงท่านจะห่วงหรือไม่ห่วงก็ตามท่านก็ต้องตายอยู่ดี ละความห่วงใยเสียเถิด นะ ทีนี้เวลาเรายังไม่ตายนี่สอนคนกำลังจะตาย แต่เรายังไม่ตาย เราก็ยังห่วง แล้วเราจะไม่ห่วง จะทำยังไง โยมมีแก้วอยู่ใบ มีจาน ชามอยู่อันหนึ่ง กินอาหารแล้วล้างไหมล่ะ โยมบอกปล่อยวางผมกินแล้วไม่ล้างแล้ว แล้วครั้งหน้าจะกินยังไงใช่ไหม เวลาโยมล้างจานล้างแก้วอีกคนมาเห็นโอ้ยึดมั่นถือมั่นนะเนี่ย ล้างทำไมไม่ต้องล้างหรอก นะ ที่เคยมีพระอยู่รูปนะมีโยมก็ขับมารถมารับพระ พระเปิดไปโอ้โหรถสกปรกมากเลยบอกโยมรถฝุ่นเต็มเลย ผมปล่อยวางหมดแล้วครับ ไม่ปัดกวาดเช็ดถูรถเลย ผมปล่อยวางแล้ว อย่างนี้โยมก็ไม่ต้องซักผ้าผมปล่อยวางหมดแล้ว ไม่ต้องอาบน้ำ พระเจ้าก็เคยลอง ไม่อาบน้ำไม่เอามือลูบฝุ่นเป็นปี นะ จนเนื้อตัวท่านเป็นตะปุ่มตะป่ำไปหมด ไม่คิดแม้แต่จะเอามือลูบฝุ่นสักนิดหนึ่งในกายปล่อยเลย ปล่อยทิ้งเลย อัตตกิลมัฏฐานุโยโคผิดอีก ดังนั้นโยมปล่อยวางพ่อแม่ปล่อยวางลูกแต่ก็ต้องดูแลให้ถูกต้องตามหน้าที่ ขณะที่ดูแลไม่ได้ดูแลด้วยความยึดมั่นถือมั่น ว่านี่ลูกเรานี่พ่อเรานี่แม่เรา เราปฏิบัติหน้าที่ตรง นะ ทำตามหน้าที่อย่างถูกต้อง แต่ถ้าโยมบอกอุ้ยโยมรักพ่อเหลือเกินแต่ทิ้งหายไปเลย รักแม่เหลือเกินเจอหน้าแม่ทีไรรักแม่แต่หายไปสงกรานต์มาทีโอ้โห นะ อย่างเงี้ยไม่ไหวเหมือนกันนะสตุ้งสตางค์ก็ไม่เคยส่งเสียให้พ่อแม่เลยบอกรักแม่เขียนจดหมายรักแม่รักแม่แค่นั้นนะ ไหวไหมไม่ทำหน้าที่อย่างถูกต้องถูกต้องไหม ดังนั้นการทำหน้าที่ถูกต้องดีกว่า นั่นแหละเขารักแล้วนะ นี่ พระเจ้าจึงให้เราปฏิบัติหน้าที่ต่อกันอย่างถูกต้องตรัสไว้ในทิศหก ใครต้องมีหน้าที่ต่อกันอย่างไรถึงจะสมบูรณ์ไม่ผิด มีบัญญัติไว้หมดแล้วเข้าใจไหม ไปอ่านในหนังสือฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยในเนี้ยมี นะ นี่ฆราวาสชั้นเลิศ ทิศหกหน้าที่ที่พึงปฏิบัติบุตรต่อมารดาบิดามารดาบิดาต่อบุตรครูอาจารย์มิตรสหายต่อกันมีหมดนะ ต่อไปเลย
ครับ คำถามนี้เขาบอกว่าตอนเวลาตักบาตรเนี่ยเขาท่องคำนี้ถูกไหมครับ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ให้ข้าวขาวเหมือนดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายพระสงฆ์จิตจำนงตรงต่อนิพพาน คล่องปากขึ้นใจเลยครับ
ใครแต่งอ่ะ ต้องถามเจ้าตัวจำใครมา ใช่ไหมเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าจำใครมาเนี่ยเขาว่าเชื่อกันจังเลย แต่พระพุทธเจ้าว่าไม่เชื่อใช่ไหม ต้องถามว่าบทเนี้ยอยู่ในพระสูตรไหนเล่มไหนหน้าไหนข้อไหนถ้ามีทำเลย นะอย่าช้าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องสนใจ การให้ทานเนี่ยพระองค์ให้วางความคิดทุกแบบ แบบที่หนึ่งคือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ แบบที่สองไปคิดว่าให้ทานเป็นการดี แบบที่สามคิดว่าตักบาตรครั้งนี้ทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย ก็ให้วาง หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าสงสารท่าน นะ หรือว่าเชื่อ พวกฤาษีโยคีที่แนะนำมา เช่นหมอดูบอกโยมมาเนี่ยไปตักบาตรซะนะให้ทานซะนะเดี๋ยวอีก3 เดือนจะป่วยจะเจ็บจะตาย ไปเชื่อเขาเนี่ยไม่ได้ใจไม่ได้มีอยากให้ทานโดยใจของตัวเองเลยนะเห็นไหม หรือว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ6แบบนี้พระเจ้าให้วางหมด ไม่เอา ต้องให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาข้านปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน หลักการให้ทานเป็นอย่างนี้ และโยมจะได้เกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในพรหมกายิกาแล้วจักเป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นที่สาม เกิดอีกหนึ่งคราวแล้วจะปรินิพพานนะ นี่คือการให้ทานที่ปรินิพพานได้ วางจิตถูกต้องปรินิพพานได้เลย วางจิตผิดก็ปรินิพพานไม่ได้ มัวแต่หวังโน่นหวังนี่ก็ไปเป็นแค่จาตุมหาราชิกะ นะ
ครับต่อไปครับเขาบอกว่าตั้งศาลพระภูมิด้วยเชื่อว่าให้พญานาคมาอยู่ แล้วก็บูชาด้วยผลไม้เป็นประจำทุกวันพฤหัส ถูกต้องไหมครับ
พระเจ้าไม่เคยบอกว่าพญานาคจะมาอยู่ที่ศาลโยมนะ พญานาคก็มีที่อยู่ของเขา เดรัจฉานมีที่อยู่ของเดรัจฉาน นาคเป็นเดรัจฉาน นะ โยมก็ต้องทราบด้วยว่านาคเป็นเดรัจฉาน ครุฑเป็นเดรัจฉานนะ เดรัจฉานมีกำเนิดสี่ นะ เกิดจากไข่เกิดจากครรภ์เกิดในของเปลือกตมแล้วก็เป็นโอปปาติกะกำเนิด นะ เพราะนั้น แต่ละภพภูมิเขาก็มีที่อยู่ของตัวเอง นอกจากนั้นเทวดาก็จะไม่มาอยู่ใน ศาลอะไรของโยมแน่นอน เพราะเทวดานั้นได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์สามอย่างที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ศาลพระภูมิโยมติดแอร์ไหมล่ะ ร้อนจะตายเทวดาที่ไหนจะมาอยู่ใช่ไหม ถ้าโยมไปเกิดเป็นเทวดาแล้วโยมต้องมานั่งเฝ้าอยู่ที่นั่นโยมจะไปเกิดไหม ไม่เกิดโยมจะมาเกิดทำไม โยมมองคติตัวเองฉันไปเป็นเทวดาแล้วฉันมานั่งเฝ้าตรงเนี้ยโยมเอาไหมล่ะ แล้วใครเป็นคนสั่งให้โยมมานั่งเฝ้าตรงนั้น ในกอในขอเหรอแล้วโยมเป็นทาสในกอในขอเหรอไปนั่งเฝ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม รอรับการเคารพจากเขาเขาเดินผ่านทีสวัสดีครับ ดีดีดีแล้วนะแค่นี้เหรอหน้าที่โยมอ่ะเป็นเทวดานะ มันกระจอกงอกง่อยไปมั้งเนี่ย ใช่ไหม มันไม่ต้อยต่ำไปเหรอ อย่างนี้จะได้เรียกว่าสุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ได้ยังไงอ่ะใช่ไหม คือเราไม่คิดนะเราไม่มีสุตตะโยมเราไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าเรานั่งจินตนาการกันเองไงใช่ไหม แล้วเทวดาจะมาประจำตัวโยมไหม ก็ไม่มีอ่ะ ถ้าโยมคิดว่าโยมทำบุญเพื่อไปเป็นเทวดาแล้วต้องมาประจำตัวใครเนี่ยคนนี้จะไปเข้าห้องน้ำจะไปนอนจะไปธุระเดินช้อปปิ้งอะไรโยมต้องเฝ้าไอ้คนนี้ตลอดเนี่ย ตายไหมล่ะใช่ไหม มันไม่ใช่หน้าที่ของโยมอ่ะ นะ เขาอยู่ในสวนนันทวันแวดล้อมอยู่ในนางอัปสร500นะเขามีความสุขอยู่ดีกว่ามาอยู่ในที่อะไรก็ไม่รู้ และเทวดาเนี่ยจะไม่มาสู่ภพมนุษย์ เทวดาหรือพรหมที่มาสู่ภพมนุษย์คือเทวดาที่อะไรพระเจ้าตรัสไว้ฮะ ที่เป็นทุกข์ เทวดาที่เป็นทุกข์จะมาสู่โลกมนุษย์ดังนั้นเทวดาที่เขาไม่ทุกข์เขาไม่มาเขาจะมาทำไม อยู่ภพชั้นของเขาเขามีความสุขดีแล้ว ใช่ไหม อายุเขาก็อายุยืนกว่าเราต้องเยอะต้องแยะนะ อะไรนะ ลุกขเทวดาลุกขเทวดาเป็นเทวดาชั้นเลว เทวดากามภพเนี่ยนะ นับเนื่องเนี่ยตั้งแต่จาตุมหาราชิกาลุกขเทวดานี่ต่ำกว่าจาตุมหาราชิกา นะ เพราะนั้นจะมีเทวดาชั้นเลวภุมมะเทวดาลุกขเทวดาพวกนี้นะ พวกนี้คาบเกี่ยวกัน นะ นั้นจาตุมหาราชิกานี่ต่ำสุดแล้ว ดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปรนิมิตวสวัตตีนี่6ชั้นเนี่ยนะ นี่พวกกามภพยังมีเพศสูงกว่านี้เป็นเทวดาไม่มีเพศแล้วเป็นพรหมกายิกาแล้วเพศไม่มีละ นับว่าเป็นสัตว์เท่านั้น นั้นก็มีพรหมกายิกาอาภัสสระสุภกิณหาเวหพละแล้วก็สุทธวาสห้าอวิหาตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐาแล้วก็ขึ้นอรูปละภพอรูปอากาสาขึ้นไปละอย่างเงี้ย หมดแล้วเทวดาแค่นี้ พระเจ้ารู้จักหมดรู้จักเทวดารู้จักเทวดาคนหนึ่งคิดยังรู้เลย มีเทวดาอารูปคิดว่าไม่มีภิกขุขึ้นมาพรหมชั้นนี้ได้พระเจ้าขึ้นไปนั่งบนหัวเทวดาเลยพระมหากัปปินะก็ขึ้นไปโมคคัลลานะก็ขึ้นไป บอกนี่ไง ที่คิดว่าขึ้นมาไม่ได้ก็ขึ้นมาได้เห็นไหม ดังนั้นเทวดามิจฉาทิฏฐิมีและมีปริมาณมากเท่าดินมหาปฐพี พระพุทธเจ้าเรียกเทวดาปุถุชน หรือเรียกว่าอสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนผู้มิได้สดับในคำตถาคต แม้คุณจะเป็นเทวดาก็ตามคุณก็ไม่พ้นจากนรกกำเนิดสารเปรตวิสัย หลังจากกายสัพเพทากายแตกทำลายนะ ดังนั้นการไปเป็นเทวดาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แค่สุขสบายชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง นะ